โอ้ my god โอเค กลับมาสุ่มผล ก็อ่า ก่อนหน้านี้ได้ portal นะฮะ รอบนี้ได้ shadow มานะ โอเค อ่า ดวงเริ่มกลับมาละ นะฮะ เดี๋ยวอัปเดตนิดนึง ตอนนี้ก็ผลแก๊ส สามร้อยแปดสิบเจ็ด เอลตี้ก็เท่าเดิม ดากอนก็เพิ่มมานิดนึง นะฮะไซบอกก็เป็น วี สาม เรียบร้อย พอใส่แว่นตานี้แล้วมันดูแบบ ดูตลกอะ เออ เดี๋ยวต้องไปเอาออกแล้ว แล้วก็นะฮะ สำหรับของที่มีตอนนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ มี Dark Fragment มาด้วย แล้วก็ผล Shadow ที่สุ่มได้เมื่อกี้ นะฮะ ของตอนนี้ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวผมว่าจะซื้อสีฮาคิให้หน่อย เดี๋ยวสีม่วงค่อยซื้อทีหลังก็ได้ คือตอนนี้อยากให้มันมีสีก่อน อืม ตอนนี้แค่อยากให้มันมีสี แต่ สีเขียวก็น่าสนใจนะนี่ หาเบอร์รี่สีเขียวก็น่าจะดี มันคืออันนี้กับอันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหมที่เอาไว้ เสกแอดมิน มันเป็น quest